วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่องการดำเนินการหลังสั่งรับคำร้องการเลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อมีการประกาศผลการเลือกตั้งแล้ว จากคำถามที่ว่าภายหลังจากการประกาศผลการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจะดำเนินการอย่างไรต่อการสั่งรับคำร้องนั้น ในเรื่องนี้ขอตอบว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจะมอบคำร้องให้คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนดำเนินการสืบสวนหรือไต่สวนและสรุปสำนวนเสนอต่อเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพื่อมีความเห็นและเสนอต่อคณะอนุกรรมการวินิจฉัยเพื่อมีความเห็นแล้วจึงเสนอสำนวนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อพิจารณาและวินิจฉัยชี้ขาด หากคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาแล้วไม่มีมูลความผิดก็จะสั่งยุติเรื่องหรือยกคำร้องแต่ถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาแล้วเห็นว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่ามีการกระทำอันเป็นเหตุให้การเลือกตั้งมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม ให้ยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคเพื่อพิจารณาต่อไป แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ